นอนอยู่หน้าเซเว่นด้วยกันเนี่ยทะเลาะกันเอง คือเอาเอา เอาตูดเหม็นไปเหย่หน้าเพื่อนเลยนะ แล้วก็ไปเอยใส่เขาอีกห่อห่อ ฟันก็ไม่แปรง อ้าวอ้าวอ้าว คือเดินเหยียบเพื่อนน่ะ วันก่อนเออเออเออเอามือเอามือเขี่ยมันเอามือเขี่ยมัน เอาเอาเล็บ เอาเล็บเอาเล็บแทงแทงเม็ดไข่มันเลยลูก คือมันก็ดูแบบ มันก็ดูหน้าตาแบบสุภาพสุภาพนะไอไอตัวแดงเนี่ย เอาตัวขาวมาช่วยตัวขาวมาช่วย ตัวขาวมาช่วย ตัวขาวมาดูว่าสถานการณ์เป็นยังไงนี่คือแบบตัวขาวมาสารแนเอาเอาเลยนู่นไปช่วยเพื่อนไปน้อง